ด้วยวิถีชีวิตที่ไม่ถูกสุขลักษณะในปัจจุบัน ทำให้กว่า 90% ของประชากรไทยกำลังเผชิญกับภาวะการทำงานของตับเสื่อมลงโดยไม่รู้ตัว ภาวะนี้ค่อยๆ ทำให้โรคตับอักเสบบี ตับแข็งลุกลามเร็วขึ้น และอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต หากไม่ได้รับการดูแลอย่างทันท่วงที มีถึง 99% ของผู้ป่วยตับอักเสบบีและตับแข็งระยะเริ่มต้น ล้วนมีอาการเช่น อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ผื่นคัน ลมพิษ ปวดแน่นชายโครงขวา ค่าตับสูง ซึ่งเป็นผู้ป่วยส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าเป็นอาการของโรคทั่วไป จึงปล่อยปละละเลยไป จนกระทั่งเมื่อโรคพัฒนาไปสู่ระยะรุนแรง แล้วจึงรู้ตัวและเสียใจในภายหลัง
มีคนมากมายที่เสียเงินเป็นก้อนๆ ไปกับการรักษาตับ แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรเลย แต่นี่แหละคือวิธีที่เร็วที่สุด ง่ายที่สุด เพื่อปรับปรุงโรคตับได้เองที่บ้าน เพียงหลัง 7 วัน อาการคัน ผื่นสิว เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย ตัวเหลือง ลดลงชัดเจน และพิเศษภายใน 10 วัน ร่างกายกินอร่อย หลับสบาย แข็งแรงขึ้น ช่วยแก้ไขปัญหาค่าตับสูง ไขมันพอกตับ ตับอักเสบบี ตับแข็ง แถมยังช่วยป้องกันอาการกำเริบภายหลัง จากสถิติภายในพบว่า 87% ของผู้ใช้ Livtas รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน เพียงแค่หลังจบ 1 คอร์ส ตับเบาสบายขึ้น อาการอ่อนเพลียน้อยลง รับประทานอาหารอร่อย นอนหลับลึกยิ่งขึ้น ที่พิเศษไปกว่านั้น มากกว่า 73% ของลูกค้ายังกลับมาซื้อซ้ำ เพื่อดูแลและปกป้องตับของตนเองอย่างต่อเนื่อง